มีอะไรให้แลกไหมโอ้โหของคุณจะจัดคนนี้คนเดิมหรือเปล่าวะแล้วคนนี้แหละ คนนี้ก็แลกไปแล้วไม่ใช่หรอ มันนี่จะยังขูนมองนงมองหน้าอย่ามองตาได้มันไปดีกว่าคุณผู้ชมเสียเวลาเวลาสวัสดีคุณผู้ชมด้วยครับอยู่กับผมในเกม Minecraft หนึ่งจุดสิบเจ็ด อีกแล้วนะครับพี่โกลงพี่โกเลมคุณผู้ชมครับเดี๋ยวนี้เราจะถึงเวลาได้ทำการไปฆ่าพี่มังกือพี่มังกรพี่มังนุ่นแล้วกันคุณผู้ชมครับอย่าได้ทำการเสียเวลาขออนุญาตลงไปในถ้ำก่อนเลยครับคุณผู้ชมครับ แปะฟงแปะไฟซะอย่างจะดงอย่างจะดีขออนุญาตลงลิฟต์ก่อนแล้วกันคุณผู้ชมผมอยากสำรวจก่อนจะไปบวกอะคุณผู้ชมครับ มันจะได้ไม่ต้องแบบว่า จบคลิปไวใช่ไหมคุณผู้ชมตรงนี้คือผมติดประตูไว้นิดนึงนะคุณผู้ชมครับเพราะว่ากลัวหลงทงหลงทางตรงนี้มีอะไรไหมครับมีอ่ามีโอ้โหมีทรงมีเสียงข้างในข้างล่างเดี๋ยวขออนุญาตเตรียมพี่ฟงพี่ไฟมาก่อนคุณผู้ชมเดี๋ยวจะพึ่งเลยอย่าตรงนี้มีมีให้แปะฟงแปะอ่ะเดี๋ยวอะไร <laughs> เดี๋ยวตันตลอด มันจะยังไงกับผมวะเนี่ยพี่กระโดดติดอะไรก็ติดตะลุมเดือหมามานี่มันเดืออย่าเพิ่งมาทรงมาซ่ากับผมนะครับคุณพี่กระดงคุณพี่กระดุก <laughs> น่าคุ้นมากน่ารักจัดไม่ได้อย่าพึ่งพี่ดาวอย่าพึ่งดีอย่าบุงอย่าบุงอย่าบิงอย่ามาจะมันดีอย่าบุงอย่าบิงใส่ผมนะคุณคุณพี่คลิปเดี๋ยวเดี๋ยวกลัวหลงทางคุณผู้ชมดูเมื่อกี้เห็นกาชาปงขออนุญาตเปิดกาชาปงได้มันอย่าพึ่งด่า เดี๋ยวเดี๋ยวถามจริงพี่ให้โอ้ให้แค่สองอันอย่างจะขี้งงขี้งกคุณผู้ชมครับตรงนี้มันรู้สึกว่าจะมีการตรงนี้อย่าเพิ่งตันเมียข้างหลังไม่มีอะไรครับลงไปข้างล่างตรงนี้มีไฟส่อง ตันทุก อี พี เลยอ่ะพี่อ่ะพี่ตรงนี้น่าสงสัยจะจัดเห็นลอดรูอะไรไม่ได้เลยผู้ชายคนนี้เห็นรูแม้แต่นิดเดียวก็ไม่จะดงไม่มันทางอุ้ยพี่เกิดมีใครมาลงมาร้องแถวนี้อย่าอยู่ตรงนี้หรือเปล่าไม่อยู่ปักไฟไว้หน่อยแล้วกันเนาะเพื่อความสวัสดิ์ตรงนี้มีใครไหมครับไม่ พี่ <laughs> เดี๋ยวมามาเลยคุณคิดว่าผมไม่หงไม่เห็น อย่างจะ easy เลยเนาะพี่นี่ตลอดเนาะแม่โอ้โหตรงนี้สมงสมุดที่จริงเราโอ้ลิ้นอย่าเพิ่งพันที่จริงสมุดผมไม่อยากได้แล้วคุณผู้ชมครับเพราะว่าเราทำไปแล้วเนาะคุณผู้ชมเราไม่จำเป็นต้องทุบแม่นี่ติดอะไรมันติดอะไรมันแต่อันตรงนี้มันตลอดเลยอะพี่อะตรงนี้มีกระชาปงไม่มีใช่ไหมโอเคขอบคุณครับเดี๋ยวแป๊บนึงเมื่อกี้เห็นกงโอ้โหเห็นกงเฉยเห็นกงอย่างจะตาดีทุกคนครับเขาคิดว่าเขาจะแอบคนอย่างผมได้สายเติมเนี่ยตับดันมัน อาปัดเกลืออยู่อุ้ยไม่เกลือไม่เกลืออันนี้สี่เลยนะใช่ป่ะ ไอ วี เวสี่เนาะเฟรมอีกหนึ่งโอ้โหอย่างจะไม่เกลือขอบคุณครับสำหรับสมุดเล่มงามๆเนาะ อย่าเพิ่งนะคุณพี่บงคุณพี่บี้ตรงนี้มีการเฝ้ากาจะเบียกาชะปองกันกันของบัดเนิม เฮ้ยเกลืออีกแล้วอ่ะพี่ครับผมว่าแล้วพี่กล่องนี้น่าจะเป็นกล่องที่แบบมาขออนุญาตมีการมีการกระโดดไหมเดี๋ยวตรงนี้ไปอย่าเพิ่งคุณผมไม่ได้จะมาเปิดผมจะเปิดอะไรหรอเล่นนะขออีกไม่ดีหลอกอีกรอบอย่าเปิดเลยแล้วกันเนาะเสียเวลา ก็ผมบอกแล้วผู้ชายคนนี้เกลือเป็นสักที่หนูอย่ามาลองข้างหูสักที่ไหนโอ้โหได้เพชรมาสามก้อนเลย โอ้โหอย่างโชคดีอะโชคดีมากเลยเดี๋ยวคุณตรงนี้มาพอหรือไม่พอหรือไงพออันพูดอะไร <laughs> เดี๋ยวเมื่อกี้ผมลงอ๋อลงมาสุดเลยเหรอโอเคคุณผู้ชมถ้ายังไงขออนุญาตไปฆ่าพี่มังกรเลยแล้วกันคุณผู้ชมครับคุณผู้ชมครับมีใครที่คิดว่าจะพงจะโอ้โหเสี่ยงอย่างจะดงทำจงทำใจเราจะลงภายในสาม สอง หนึ่ง คุณผู้ชมครับ <laughs> รู้งี้น่าจะเอาที่โอ้โหอย่าเพิ่งมองหน้าใครอย่าเพิ่งมาสะกิดแหละพี่แมงพี่มังกืออย่าเพิ่งมองอย่าบินไปเยอะดิพี่อย่าเพิ่งตรงนี้ขออีกทีวางอยากจะเยอะอยากจะขอให้พอพอได้ไหมพอกันทีขอบคุณครับพี่ตรงนี้มาขุดตรงนี้ เดี๋ยวคุณผู้ชมพอไม่พร้อมอ่ะทำบ้านกันไหมคุณผู้ชมเราทำที่อยู่อาศัยไหมเวลาเขาบินมาจะได้แอบได้คุณผู้ชมครับพี่ครับพี่ อย่าเพิ่งมีการมองเห็นผมนะครับทุกคนผมยังไม่พร้อมอ่ะถ้าผมตายทำไงคุณผู้ชมไม่อยากตายเนาะคุณผู้ชมครับถ้าเราตายก็คือต้องเกิดไปที่บ้านผมเพราะผมไม่ได้ทำเตียงนอนไว้โอ้ยผมทำเตียงเออนอนหรือยังแต่ยังไม่ได้นอนนี่เออลืมไปลืมไปนอนคุณผู้ชมชิบหายแล้วคุณผู้ชมครับยังไงก็ต้องขอกำลังใจจากคุณผู้ชมคุณผู้นู่นคุณผู้นี่ถ้าไงผมขอทำใจสักหนึ่งนาทีได้ไหมคุณผู้ชมครับขอแป๊บเดียวซอมเบิงอยู่เด้อถ้าหากว่าเธอนั้นเลิกกันกับเขาเรื่องของสองเฮาสี่เป็นไปได้อย่าพูดอย่าจะปนอย่าจะโอ้โหพี่มาดิมาดิก็มานี้ก็มันอย่าหูมีการสะทงสะท้อนสะนู่นอย่าเพิ่งมาดูมาอีกทีขอหนึ่งไม่ได้ขอพี่สองขอพี่สองอย่าพี่สักทีมาค่อยๆมามาตรงนี้มาได้โปรดขอร้อง please please โปรดรักฉันรักฉันเธอนะฉันจะไม่ทำให้มาอีกไหมให้เธอจะมาอีกได้โปรดแต่คือขอแล้วพี่มันก็มากันดีวะมันจะรออะไรมันจะตั้งลงตั้งนี่ขอบคุณครับบ่ได้เข้ามาเพื่อกดดัน ไอ้คำว่ากดดันนี่มันจะอะไรขนาดนั้นมันจะอยากจะชงอยากจะชอบคุณผู้ชมตรงนี้มาขออย่าเพิ่ง อ่าขอโทษผิดเองแหละคุณผู้ชมครับผมกลัวจริงๆนะตรงๆเลย <laughs> มันเยอะของเรามันไม่ฟงไม่ฟูตรงนี้ขอเล็งแบบมันต้องยกถึงไหมไอ้โล่นี่มันบังบังเยอะด้วยบังเยอะมากขออีกทีมันตรงนี้มาโดนเธอพี่ดุมันโดนยากอะไรขนาดนั้นคุณมาตรงนี้ได้ตรงนี้ดีตรงไม่ถึงอีกมันเนี่ยกูอันสุดท้ายกูขอรอบสุดท้ายตรงนี้ อีหยังวะ คุณผู้ชมครับที่จริงเราอย่าเพิ่งเลงพี่มังกรพี่เขาอยู่ตรงกลางเราต้องทำแบบนี้ก่อนคุณผู้ชมเชื่อผมเชื่อผมเราต้องขึ้นไปอุดาบใครมันตีกูวะเนี่ยมึงจะเป็นอะไรกับผมนักหนาพี่ครับพี่ผมพี่พี่พี่ชายพี่น้องพี่น้องนู่นพี่น้องมันอย่าลงดีๆลงอย่าลงเยอะอย่าลงไม่ดีตรงอย่างนี้ตัวนี้สุดนี้ได้ผลได้ผลมากๆได้ผลใกล้เคียงใกล้เคียงรอรอกดดับมันจะตรงนี้อีกรอบมันจะใครมันตีผมด่าผมจับบูมันตีผมอ๋อผมเป็นอะไรอะ ชิบหายละ พี่อย่าพี่ขอนะไม่ขอโทษกูไม่อยากตายกูขอโทษพี่ชิบหายมีการตายกันแน่นอนพี่อย่าเพิ่งผมว่าอย่าใจเย็นตรงนี้ตรงนั้นตรงขวาอย่าเพิ่ง แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเนาะใจเย็นใจเอ้ยโอ้โหจะมันเป็นดิดไปดีโอ้น่ากลัวจะจัดผมผู้ชมมันไม่ใช่ตัวเดียวอ่ะมันมีลูกน้องตลอดเลย พี่อย่าทำกันอย่างนี้ได้ไหมอ่ะคือแบบผมก็ไม่ได้อะไรกับพี่เลยนะเว้ยคือผมก็อย่างเงี้ยผมก็อยู่ของผมอ่ะพี่ก็อยู่ของผมอ่ะเราก็ตรงติงกันตรงติงมามันวิดาอย่าเพิ่งอยู่ตรงนั้นแหละดีครับพี่เล็งแน่นๆมันถ้ามันเป็นจอยกูจะเล่นให้อย่างดีเลยมันไม่ใช่เป็นจอยนะดีคุณอะไรกับคุณนักหนาวมึงมันจากอูมาส่งมาเฟียไม่กดตรงนี้ก่อนตรงนี้ก่อนเอาน้ำนี่ก่อนเอาน้ำได้เปรียบมามาอย่าเพิ่งมาดิคุณมาแม่กรพี่มึงพี่มังกูพี่มังมาตรงนี้โขกอย่านี่ตาดีจะจะแรงเดียมาตรงนี้จะมึงอย่าดิ แอบแอบแอบ แอบก่อนแอบก่อนแอบก่อนพี่อย่ามันอย่ามันนี่ตลอดเลยนะมันเล่นยังไงวะมันดูว่ามันป่าพงมันกูตายแน่นอนไม่รอดไม่ขอขอที่เดิมที่เดิมด่วน <laughs> ไม่ไหวจริง คุณผู้ชมครับผมรู้สึกว่าเหมือนผมเป็นคนที่แบบยังไม่รู้จุดยืนจุดอะไรเขาไม่ได้จุดไม่ <laughs> ยังไม่รู้จุดยืนของตัวเองเลยครับคุณผู้ชมครับอารมณ์แบบว่าเราก็เหมือนกับคนที่ไม่ใช่คุณเรียกคุณผู้ชมครับคนที่ไม่ใช่ต่อให้พยายามหรือว่าทำยังไงไปตีตรงนู้นมันก็ไม่ใช่อยู่ดีคุณผู้ชมครับ <sighs> เหนื่อยพอแล้วที่พยายามทำให้เธอรักแต่ไม่ได้ ให้รักเธอทั้งหัวใจคุณแต่ยังไม่พอกูไปแล้วกันไม่ยังไม่พอสักทีแล้วคุณนี่มันตลอดรู้แล้วว่ารักไม่มีความหมายอยู่เลงดีๆแต่มันเลงดีๆนี่มันเลงโยงมัน ออขออีกรอบได้ไหมผมผู้ชมครับผมรู้ละเราต้องใช้สูตรนี้สูตรนี้ได้แน่นอนไม่ได้ให้มานู่นมานี่มานี่มามาตะน้อยมาขออีกทีขออีกทีขอโดนมันโดนยากอะไรขนาดนั้นผมมันต้องเล็งอีกองศานิดนึงมุดอย่าหนึ่งอันหนึ่งองค์หนึ่งอันพี่อย่าเพิ่งมาสักมือสะกิดหลายคนดังผมไม่ยังไม่ได้ดังเลยถ้าผมดังค่อยมาสะกิดได้ไหมพี่ไปที่เดิมต่อ <laughs> ขอไปที่เดิมแล้วกันเนาะคุณผู้ชมครับอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งมาท้อกับผมแค่นี้มันเป็นการเริ่มต้นเนาะตรงนี้ sniper เลยครับยิงแบบ sniper ดุนดุนอาสองอันสองอันอย่าเพิ่งพี่ครับผมขอตรงอย่ายังไม่อยากจะพูดเยอะเดี๋ยวข้างบ้านมากระทืบผมจะโอ้ตรงนี้ขอที่เดิมอีกรอบแล้วกันเนาะ คุณผู้ชมครับผมมีแอปเปิลทองสี่อันผมก็ลืมใช้ <laughs> โคตรจะโง่เลยผู้ชายคนนี้โง่จะจัดอย่าพึ่งนะพี่ใจเย็นใจเย็นที่ผมมาที่ผมมันจะตายไหมมันไม่ตายหรอกมั้งคุณผู้ชมมันไม่ตายหรอกเนาะอุ้ยมาตายมัน มันต้องเดินมาไกลนะคุณรู้ไหมผมต้องใช้เวลาเดินมาตรงนี้คุณผู้ชม คุณผู้ชมจำได้ไหมตรงเตียงเนี่ยเตียงเนี่ยที่เรานอนตอนไอ อี พี ที่แล้วอย่าบอกนะครับว่าจะหลงทางไหมเฮ้ยมันเป็นตรงนี้หรือเปล่าผมไม่หลงผมไม่หลงคุณผู้ชมผมจำทางได้ครับจำทางได้โอ้ยมันก็ที่เดิมไม่ใช่หรอเออใช่เนาะมันก็ที่เดิมนี่โอ้โหแสดงว่านอนไปแล้วขออนุญาตล้างแค้นอีกรอบคุณผู้ชมไม่ได้ตกตัวอย่าเพิ่งตกอีกตกเลยนักหนาหัวกำลังจะร้อนอยู่เลย ขอด่วนด่วนพี่อย่าเพิ่งของมันเยอะเนาะของตรงนี้มันเยอะเยอะมากเยอะจัดเยอะนู่นเอานิดอีกหน่อยเออต้องไปหาที่หลบภัยแป๊บคุณผู้ชมครับผมว่าเดี๋ยวตรง ตรงนี้เลย <laughs> ขอตรงนี้เลยกันคุณผู้ชมอย่าเพิ่งลงไปลึกเนาะขอแป๊บเดียวขออีกแล้วครับขออีกรอบโอเครอบนี้ตรงมันสูงมันยังไม่สูงมากตรงนี้ผมได้ผมว่ารอดว่ะตรงนี้เสือเกาะยังไม่ได้ใส่ลืมลืมโอ้โหขออนุญาตไปกลับไปใส่อีกรอบหนึ่งแล้วกันพี่โดนไม่ได้หลบได้เฉยตรงนี้เล็งเล็งแม่นๆเล็งดีๆมันจะปัดจะปัด อุ้ยไม่ได้ขออีกรอบได้ไหมอีกรอบไม่ได้ ตายตายอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งใจเย็นบูพี่แอดดัมแบนนั่นตลอดเลยอะพี่มันต้องอย่างนี้อย่างนี้เลยอย่างนี้เลยมันมันจะดาบูแป๊บหนึ่งใจเย็นไม่ต้องรีบอย่าเพิ่งลงอย่าเพิ่งรีบขอค้างสุดเล็งสูงๆหน่อยคุณผู้ชมเราต้องสูงกว่านี้สูงกว่านู้นเดี๋ยวฮะเดี๋ยวเมื่อกี้โยนไปแล้วไม่ใช่หรอ <laughs> เดี๋ยวอีกรอบไม่ถึงเนี่ยบัวแล้วมันบัดดาพี่เดิมด่วนๆ <laughs> ขอที่เดิมอีกรอบความพยายามอยู่ที่นู่นแล้วความพยายามอยู่ที่นั่นยับมันจะอีกแล้วแล้วมันโดมีอีกรอบหนึ่งแล้วกันเนาะ คุณผู้ชมครับผมไม่ไหวจริงๆเด้อพี่ Enderman จะมันอะไรกับผมวะฮะจะ โอ้มันหัวร้อนจริงนะเว้ยไม่สนใจข้างบ้านนะผมบอกแค่นั้นแหละพูดจริงๆนะเอาตรงคือถ้าข้างบ้านจะกำหมัดก็ปล่อยข้างวงข้างบ้านมันไม่สนใจละมาจะตายอีกรอบก็ตายไปเลยมามาเดี๋ยวผมกูยอมเลยมาอ่ะมาดิมาดิอย่างนี้คุณผู้ชมอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เล็งเล็งถอยดับ ขอบคุณครับ อย่าได้มองหน้าใครเด็ดขาดผมจะไม่ยอมจนกว่าคุณพี่คุณพี่มึงจะตายจากตรงนี้โตอย่าพึ่งกำดงมันถึงมันสูงจังเลยอ่ะพี่โดนบาดมันมันมันเอาเด็บดันเอาไม่ตายไม่ตายกูตายแน่ๆดูทรงแล้วคุณผู้ชม โอเคก็ได้ยอมก็ได้อ่ะ บ๊ายบาย ย่าอันสุดท้ายเนาะพี่คนกูตายเลยละกัน โอเคถึงเวลาล้างแค้นกูแล้วล่ะมึง ได้เวลาแล้วไม่รู้เสียงอยากจะดูดังมากดังโคตรดังสองดังเพิ่งพี่จะกดอะไรก็ไม่รู้กดพี่อย่าอย่าเพิ่งตรงนี้นานๆนานกว่านี้ให้นานกว่าที่เคยได้ไหมขออย่าเพิ่งไปไหนอยู่กับผูกูเหนื่อยกูเหนื่อยจริงอยู่อย่าเพิ่งที่เดิมที่เดิมด้วยไม่ไปหนงเดี๋ยวผมมีการสั่นปัญญาโทรหนึ่งที่สองสองทีละกันก็ได้เนาะขออนุญาตซอมเบิงก่อนนะพี่มาที่เดิมไม่โอ้โหที่เดิมที่เดิมอีกแล้วที่เดิมตลอดคุณครับโอ้โหเสียงอย่าเพิ่งดงอย่า กูดังตลอดเพื่อข้างบ้านมันจะด่ากูแล้วพี่มูตรงนี้อยู่นานๆให้นานกว่าที่เคยคลิปจะได้ปิดไวๆปิดไวกว่านี้ไวมากมัน อ่า มาอยู่ที่เดิมไวจะจัดเนาะคุณพี่อย่าตรงนู้นอย่าพึ่งเนาะ โมมาตรงนี้มามันยังไงกับผมโอ้ยทุกคนไม่ไหวอันนี้ไม่ไหวจริงไม่ไหวจริงขอแป๊บนึงแป๊บนึงตุ๊บอย่าอย่าเพิ่งพี่โคลงอ่ะกูตายแน่ๆแบบแบบ ไอ้ หันหลังโยกตรงนี้มัน อ่าเสียงก็ดังเนาะพี่เบาๆหน่อยไม่ได้หรอเดี๋ยวข้างบ้าน <laughs> มันจะด่าผมจริงนะคุณผู้ชมผมว่าสักวันข้างบ้านจะต้องมามึงโทรหาตำรวจมาจับผมแน่นอนอย่าเพิ่งมองหน้ากันอย่าเพิ่งไปอยู่ที่เดิมก่อนคุณครับคุณไปตรงนี้มัน อ๋อพี่สไอตรงนี้มันยังไงกับผมวะมามากันมาดิมามา มาอีกไหมไม่มากูไปเลยละกันวันยาปูตลอดตลอดเวลาโหอีกทีนึงมันจะตายด้วยว่ะจะตายอยู่แล้วคุณผู้ชมครับว้าลูกไฟมาเฉยโอ้โหเกือบจะ เดี๋ยวที่เดิมที่เดิมใช่ไหมที่เก่าเจ้าเดิมให้มาเจอโอ้โหให้เธออย่าดูจะไม่โดนอย่าลืมนัดอย่าเบาๆว่า ก็บอกแล้วครับว่าผมมันเก่ง พี่ <laughs> แป๊บหนึ่งนี่แหละลูกน้องพี่มันเดือดถูลูกพี่พี่มันตายมันตรงมันกันหมดเลยนะมันตรงมันตายพี่ครับผมจะได้ปิดคลิปมันเสียเวลาเวลาผมต้องมานั่งตัดต่อใช้เวลามันนงมันนานแค่ไหนคุณรู้ไหมกว่าผมจะได้แต่ละคลิปอะมันเหนื่อยคนดูก็น้อยด้วยอะไรก็ไม่ดีอะมันตลอดกูเหนื่อยแล้วพูดจริงกูไม่อยากเล่นแล้วว่าโอเคคุณผู้ชมครับน่าจะหมดน่าจะมงขอเลเวลเยอะๆได้ไหมขอขอสักร้อยไหมเสียเวลากับการ อี พี นี้มานานวนไปวนมาหมุนรอบฉันหมุนรอบเธอคุณก็ยังจะไม่ยังไม่หมดอีกหรอขอหมดหรือยังหมดตรงนี้หมดไหมไม่ยังไม่หมดมันก็มีตรงนี้ตรงนิดหน่อยนิดนิดมาตุ๊บผมยังไม่หมดค่อยๆมาแล้วกันเนาะใจเย็นๆเราไม่ต้องรีบคุณผู้ชมครับผมรู้สึกว่าเราน่าจะจบคลิปได้แล้วมั้งคุณผู้ชมเพราะว่าเราลงไปข้างล่างยังไงเราก็ได้จบคลิปใช่ไหมคุณผู้ชมถ้างั้นขออนุญาตเก็บตรงนี้มันไม่ให้เก็บอ่ะมันจะอะไรกันเนี่ยพี่ตามบัดนี้มามันเหมือนลูกอะไรกันไม่รู้มันเป็นเป็นเป็นลงเป็นช่างมาแล้วกันคุณผู้ชมเดี๋ยวผมขออนุญาตลงไปก่อนแล้วกันนะครับคุณผู้ชมครับ เนี่ย จบเกมครับคุณผู้ชมเป็นไงตบมือสิครับรออะไร ฉันชนะแล้ว <laughs> ฉันฉันคือที่หนึ่งฉันคือเบอร์หนึ่งฉันคือไม่เป็นรองใครหรอกเนาะพี่ลาพี่ลามงพี่ลามาตรงนี้มีของให้แลกไหมเดี๋ยวละคนเลี้ยงลามาไปไหน คนเลี้ยงลามาหายตลอดเวลาเลยคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเรามาดูว่ากล่องที่เรา อ่ะเดี๋ยวมันได้แค่นี้ <laughs> เดี๋ยวได้แค่นี้เหรอโอ้โหอันนี้เก็บมาก่อนอันนี้ก็เก็บมาเก็บมาคุณผู้ชมที่เราขโมยมานะครับเดี๋ยวผมต้องกลับบ้านอีกแล้วคุณผู้ชมครับ <laughs> ไม่รู้ว่าจะใช้เวลานานแค่ไหนนะครับคุณผู้ชมขอใช้ตรงนี้ให้มันคุ้มค่าได้ไหม <laughs> เวลาที่อยู่ตรงนี้อย่าให้มันเสียหายเสียดายไปเปล่าๆคุณผู้ชมขอเตียงคืนไปด้วยเนาะตรงนี้มีอะไร ไหนๆก็มาเนาะคุณผู้ชมครับขอแป๊บหนึ่งนะปนเลยละกัน เดี๋ยวขอตรงนี้อันนึงแล้วกันมีความสุขมีความสุขติดจัดผู้ชมผู้ชายคนนี้มันเยอะเกินไปพี่กงพี่แกอย่าเพิ่งผมจะล่ำลงล่ำมาตรงนี้ตรงนู้นตรงนี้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 เหนื่อยวะเหนื่อยจริงเหนื่อยจริงคุณผู้ชมครับ อุ้ยใครมาตีข้าวเนี่ยพี่ครับใครตีข้าวเนี่ยโอ้โหพี่เดี๋ยวไปถาม เอ็น พี ซี ก่อนคุณ เอ็น พี ซี มีให้แลกคงแลกของเจอหน้าคุณทีไรผมอยากจะ เกลือทุกทีเลยคนเนี้ยพี่ครับไม่รู้ใครทำเนาะเมื่อกี้ <laughs> ใครทำคุณก็ไม่รู้คุณผู้ชมเดี๋ยวผมว่าเดี๋ยวเราไว้เจอกัน part หน้าแล้วกันคุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเดินทางกลับบ้านก่อนนะกันคุณผู้ชมครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมกันด้วยนะครับฝากยังไงก็ฝากด้วยเนาะฝากเยอะๆเลยฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามให้ตัวกับผมด้วยนะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ